5 ตัน 6 แล้ว
ครับ สวัสดีครับผม มื้อนี้บ่าวพรชัยพามาเบิ่งเก็บแตงโมคริมสันเรดแบบธรรมชาติของเสี่ยรินครับผม ขายบักโมอีกแล้วครับ มื้อนี้เงินบักอือยังใช้บ่ทันหมดเลยครับ 50 ไร่ มื้อนี้มาขายบักโมอีกแล้ว คนผีบ้ายังมาเฮ็ดบักโมได้หน่วยใหญ่แท้ เฮ็ดบักอือก็ได้หน่วยใหญ่ 14 15 โลพุ้น บักอือก็ได้ เฮ็ดบักโมก็มีหน่วยได้ 6 7 8 โลโลด โอ้ย คนอีหยังมาเฮ็ดได้เฮ็ดดีแท้ เฮ็ดปลูกธรรมชาติเด้ครับนี่ น้ำหยดอายเลยครับผมนี่ ที่ทำระบบน้ำหยดอาย เบิ่งดู เบิ่งดู เบิ่งดูนี่ มันบ่แม่นถังน้ำบ่ครับนี่ มันหน่วยใหญ่แท้ โอ้ย นี่ มึงเนี่ย แต่ละหน่วยครับ มึงดูเอาครับ ขึ้นรถนี่ครับ อัดไปรถครับ 4 ตัน 5 เด้อ ถ้าตัน 5 บ่ต้องเอา เนี่ยครับ มึงเจ้าของสวนนะครับ เบิ่งหน้านะครับ นี่ เนี่ยครับ เสี่ยรินครับ เจ้าของฟักทอง 50 ไร่ครับผม เป็นจั่งใดเงินใช้บ่ทันหมดอยู่ มาเก็บบักโมอีกแล้วมื้อนี้
ยังว่าอยู่
โอ้ ตาย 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 มึงดูพุ่น นู่น เก๋ใหญ่ ยังยิ้มปุยๆ พุ่น มึงลูกน้องทีมงานครับผม พุ่น เก็บแตงโมครับผม รีบฟ้าวเก็บ เพราะว่ามื้อคืนนี่ฝนตกหนักครับผม ตกแฮงครับ ตกแต่ตี 3 พุ่น ผมก็หยุดวาง 3 โมงเช้านะครับ ตกแฮงอีหลีครับ ฝนมื้อคืนนี่ครับ <laughs> มาขึ้นกองนี่ครับผม รถ ดูครับผม ทีแรกว่าสิเอาตัน 5 บาดนี้โชเฟอร์ว่าเปลี่ยนใจอัดขึ้นให้พุ่น เอาไปให้ล้นเต็มที่เลย เห็นบักโมงาม เห็นบักโมหน่วยใหญ่ครับ ขึ้นเต็มที่เลยครับผม เอาหลายปานใดโชเฟอร์ โอ้ย วันสิเอา 4 ตัน 5 ไว้แม่นบ่
ได้อีกแล้วที่เที่ยวนึง
<laughs> โอ้ นี่แหละครับผม แตงโมธรรมชาติยังเฮ็ดได้ใหญ่ขนาดนี้ เบิ่งเอาดูครับ ฝีมือครับ สำหรับคนเฮ็ดครับผม ปลูกบักอือกับ โอ้ย หน่วย 14 15 โล ขึ้นจนหลังแอ่น จนปวดแอวกันได้หมดครับ มาอีก มาบักโมอีกครับ เบิ่งดูครับ บ่ธรรมดาครับ ฝีมือครับ ในการเฮ็ดแตงโม ในการเฮ็ดฟักทองครับ ยอมรับครับ เบิ่งเอาครับผม แตงโมบ่หน่วยน้อยๆครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆครับผม คนงานเก็บใส่เข่งยกมานี่จนจ่มครับ ว่ามันหน่วยใหญ่ มันหนักว่าซั่นว่า เบิ่งดู ขึ้นใส่รถคราวเดียวเต็มแล้วครับ มันหน่วยใหญ่ครับ ลูกค้าสนใจอยากจะได้แตงโมก็แวะมาเด้อครับเด้อ บ่มาบ่ทันหมดเด้อครับตอนนี้
บ่แตกบ่ เบิ่งกลาง
มาบ่ทันหมดเด้อครับ
บ่แตกดอก ไม่แตก
ตอนนี้รถยังจอดยังคิวกันรอกันอยู่ครับผม ในสวนครับ <laughs> มาช้าบ่ทันครับ เพราะว่าแตงโมมันสวย มีแต่หน่วยใหญ่ๆงามๆครับ จะบ่พอให้ลูกค้าครับ เบิ่งเอาครับ ทีมงานเก็บ พุ่นครับ ยังบ่ทันแล้วเด้ครับ เก็บก็เก็บ คัดก็คัดครับผม รถยังจอดรอจะขึ้นอีกครับ บ่แม่นน้อยครับ ฟ้าวสิเฮ็ดงานให้มันแล้วไวๆครับ เพราะว่าฝนฟ้าอากาศ บ่ปกติครับช่วงนี้ เดี๋ยวว่าพายุเข้า เข้าก็มาเข้ามื้อเก็บแตงโมโลดครับ ก็เลยต้องเร่งครับเฮ็ดงานให้เร็วให้แล้วไวที่สุดครับผม เอาฝาก FC ทุกท่านด้วยครับเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพรชัยนำแน่ครับผม มีอย่างดีๆ เดี๋ยวผมจะมาถ่ายลงให้เบิ่งอีกทีหนึงครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ผมฝากขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวพรชัยมาตลอดครับสำหรับมื้อนี้เอาไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมื้อหน้าบ่าวพรชัยสิมาลงให้เบิ่งอีกทีหนึงครับสำหรับมื้อนี้ขอคำว่า สวัสดีครับผม
เอายกยกมา
มา